ให้ดูอะไรปะ ไม่เป็นไร สวยภาพเนี้ย อยากให้พี่แก้ม
พี่กุ้งหนูก็ต้องพูด เปลี่ยนแล้วใช่ไหม ร้องก่อนใช่ไหม
โอ้ฮัลโหลครับ
อ่ะ
อยากจะบอกว่าโชว์ต่อไปเป็นโชว์ที่ทุกคนต้อง
อย่า
ตั้งใจ
ต้องตั้งใจดูมากๆนะครับ
อย่าพูดอย่างนั้น
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ พูดถึงเพลงพูดถึงเพลง
ครับ
ครับ
เพลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่อึดใจนี้ เป็นเพลงที่โด่งดังไปทั่วโลก
ครับผม
สร้างสถิติเยอะแยะมากมาย
ครับ
ยอดขายเยอะมาก และ
ใช่
สำคัญเลยคือเป็นเพลงที่ทุบสถิติโลก Guinness World Record
ครับ
เป็นเพลงที่
ระหว่าง ระหว่างนี้ขอเก็บกล้องเก็บ
เออ เออ ฮัลโหลโอเค
เดี๋ยวขอ ขอถ่ายอินเสิร์ตเปิดตัวพี่ปุยไว้ พี่กี้หามุมให้หน่อย
เสาอีกแล้ว เสาบัง เกลียดเสาอ่ะ มีเสาทำหน้า มีความขึ้นหน้า ความเมนภัสสูง
ขอบคุณพี่ปุยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้พี่ปุยด้วยเห็นไหมเก่งมากเลย แหม ฉันเบื่อพวกเธอจริงๆ เก็บอาการหน่อยนะคะสีโพธิ์ดำ ทีมงานนี่ไล่ตั้งแต่โปรดิวเซอร์เลย ไฟก็ตกเลยนะ <laughs>
ไม่ไม่มีใครถ่ายรูปตั้มแล้วตั้มไปเปลี่ยนชุดได้ค่ะ แว่ อ่าระหว่างนี้นะคะคนดูพักนะคะแล้วก็ ขอเก็บ กล้องเก็บโทรศัพท์ก่อนนะคะ ปิดเสียงโทรศัพท์ด้วยนะจ๊ะ
นี่คือพร้อมนอกใจตลอดเวลานะ วันนั้นวันนั้นไปถ่ายกับสตาร์โอ้โหกรี๊ดผู้เข้าแข่งขันแบบว่าโลงแตกมากเลยอ่ะ พี่ตั้มเดินออกมาไม่มีเสียงเลยอ่ะ
เก็บไมค์ไปเลยครับพี่
โอเคถ่ายรูปนะคะ
ขอขอถ่าย insert เปิดตัวพิเศษวง Jetset'er อย่างเงี้ยนะคะ ขอพี่ๆทั้งหมดเดินหน้าเข้ามาหากล้องหน่อยค่ะ ยืนตรงพี่ติ๊กชิโร่เนี่ยค่ะ พร้อมนะจ๊ะ หล่อๆนะจ๊ะห้าสี่สามสองพวกปล่อยพลังอะไรสักทีหนึ่งสองสาม
คิดคิดท่าอะไรก็ได้ค่ะเหมือนเหมือนกันอย่างนี้ก็ได้ค่ะเหมือนท่าเปิดตัวนิดนึงอะค่ะ <laughs> สีพดำเอ้ย ว่าแกโดนแล้วล่ะ
ตัว ตอนที่ที่ตัวหันข้างขอหน้าหันหากล้องนะจ๊ะ ใช่แต่ว่า ใช่อ่า พร้อมค่ะห้าสี่สามสอง
อีกทีนะคะอีกทีค่ะ อ่า choreograph อ่ะค่ะห้าสี่สามสอง ก็ เกือบดีค่ะแต่ยังไม่ค่อยพร้อม ขออีกทีนะคะ ห้า ห้าค่ะสี่สามสอง จะโอเค โอเคไม่พร้อมแต่โอเคนะคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ Jetset'er ค่ะ